สวัสดีครับ สวัสดีน้องๆทุกคนเลยนะครับผม วันนี้นะครับเราอยู่กับในเกม จี ที เอ San Andreas อีกแล้วนะ วันนี้นะพี่จะพาน้องๆนะครับผมมาแจก modpack อ่าจะเป็น modpack ของ พี ซี เหมือนเดิมนะครับอ่าก็ modpack ตัวนี้เนี่ยทุกคนสังเกตไหมคือมุมมองนะครับนี่ มุมมองแม่งโคตรยาวอ่ะ <laughs> เห็นปะโคตรไกลอ่ะอ่ะเดี๋ยวลองซูมดูนี่โหเวลาเราซูมก็เหมือนจริงมากเลยนะ แบบเหมือนมุมมองมันแปลกๆนะทุกคนแต่แต่ก็แบบน่าเล่นดีนะสำหรับ modpack พี ซี ตัวนี้นะครับผม ก็พี่ลง mod ไว้เยอะมากเลยนะครับผมก็จะมี mod ต้นไม้นะครับนี่ ก็จะเป็นแบบต้นไม้ เอช ดี เลยทุกคนดูดิ อ่าเป็นต้นไม้ เอช ดี นะครับผม ก็ enb ตัวนี้นะครับมันมันจะออกแบบไปไปเอ่อไปโทนแบบสีเหลืองๆนะเหลืองๆสว่างๆนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราให้น้องๆดูตอนที่มันมีเอ่อมีภาพเบลอนะครับนี่ ตัวนี้คือภาพเบลอนะ อ่า น่าจะใช่นะครับไอ้ตัวนี้นะนี่นี่เวลาเรากดนะครับ มันก็จะเป็นภาพเบลอแบบประมาณนี้เลยนะครับ นี่เห็นปะโอ้โหก็สวยเลยอะเห็นปะอ่าปึ๊บอุ้ยอุ้ยเอ้ยเราขอโทษเรา
อะไรอ่ะ
อัดคลิปอยู่ขอโทษขอโทษ
อ๋อ พี่ชายครับพี่ชายขอเงินหน่อยได้ไหมอะ
โอ้ยนี่เป็นประมาณนี้ครับผม
เฮ้ยเฮ้ยใจเย็นไปดู
โอ้ยอย่ามาใกล้ดิอย่ามาใกล้ดิ
เอ้ยอย่าไปใกล้เขาเขาอัดคลิปอยู่
<laughs> ก็เป็นประมาณนี้ครับผมทุกคนนี่เห็นปะอ่า skin นะครับ skin ก็จะเป็นเอ่อ skin เอช ดี นะครับ แล้วก็ไมค์สามารถพูดคุยกันได้ด้วยนะสำหรับไมค์นะครับอ่า
ทำอะไร
โอเค ก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเราพาน้องๆนะครับ ไปดูบริเวณนี้นะครับว่าจะเป็นแบบไหนนะครับ อ่า ดูมุมมองรถครับผม มุมมองรถมันก็แบบเออแบบไกลๆนะไม่ไม่มันมันไม่ค่อยไกลมากนะครับ แต่ก็ไกลอยู่แหละ <laughs> เออนะครับอ่ะเดี๋ยวเราพาน้องไปดูชายหาดนะครับ ว่าตรงชายหาดเนี่ยมันจะสวยหรือเปล่านะโอเค เดี๋ยวเราไปดูชายหาดกันนะครับ ก็ลง mod รถไปด้วยนะสำหรับ modpack ตัวนี้นะครับโอ้โหโคตรสว่างเลยอะสว่างแล้วก็แบบ โห เอช ดี มากทุกคนดูดิโอ้ยดูดิครับโหสว่างมากทุกคนเห็นไหมยังสวยยังสวยไงน่าเล่นดีนะพี่ว่าอันนี้น่าเล่นดีนะครับสำหรับ enb ตัวนี้นะครับ ก็ ถือว่าแจ๋วอะนะครับ สว่างมากนะดูดิโอ้โห นะประมาณนี้ประมาณนี้นะครับเทคตรง texture mod ลง mod รถเนี่ยพี่ลงไว้ให้พร้อมนะครับ ก็จะเป็น mod รถสมจริงนะครับอ่าเป็น mod รถสมจริงที่ลงไว้ให้นะนี่สังเกตรถบ้านแก๊งพี่นะครับนี่รถบ้านแก๊งพี่ก็จะเป็นแบบรถแบบแนวสมจริงนะครับผมอ่าแล้วเรามาดูน้ำกันน้ำก็จะเป็นประมาณนี้อ่า น้ำตรงชายหาดนะครับอุ้ยสวยอยู่นะ พี่ว่าสวยอยู่นะตรงนี้นะครับอ่าดูดิเห็นไหม สวยมากเลยดูดิเราว่ายปึ๊บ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 เฮ้ยสวยอยู่นะเหมือนจริงมากนะครับอ่าก็จะเป็นประมาณนี้ครับก็เดี๋ยวเราไปดูอ่าวิธีการลงวิธีการติดตั้งกันเลยดีกว่าเนาะนะครับก็ฝากน้องๆกดไลค์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้พี่ด้วยแล้วกันนะครับอ่ะพี่จะได้แบบมีกำลังใจในการแบบทำคลิปต่อไปนะครับผมอ่าเจอกันใหม่ อี พี หน้าครับส่วนคลิปนี้ไปก่อนจ้าไปดูวิธีการลงวิธีการติดตั้งกันเลยบ๊ายบายก็วิธีการติดตั้งนะครับก่อนอื่นเลยนะครับให้ ทุกคนอย่าดาวน์โหลดเจ้าไฟล์ตัวนี้มานะครับ ก็เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์เนี่ยไว้ใต้ล่างคลิปนะครับ ก็ขนาดไฟล์อยู่ที่ หนึ่งจุดสี่เจ็ด จี บี นะครับ เออ ก็กิกครึ่งนะครับ <laughs> หนึ่งกิกอีกครึ่งหนึ่งนะครับ ก็ให้เราเนี่ยทำการคลิกขวาทำการแตกไฟล์นะครับ อ่าทำการแตกไฟล์นี่ ใครที่ทำไม่เป็นก็ทำตามได้เลยนี่ กดคลิกตัวนี้นะครับ อ่า พอเรากดคลิกเสร็จแล้วนะครับ มันก็จะได้เป็นไฟล์ตัวนี้มานะครับ อ่า เป็นคอม Rockstar Game นี่ประมาณนี้นะครับ เป็นไฟล์เกมของเราเลยนะ อ่ะ ก็ให้เรานะครับ กดคลิกเข้ามาที่ จี ที เอ San Andreas นะครับ เนาะ ก็ให้เราคลิกเข้ามาที่ตัว SAM ตัวนี้ อ่า SAM มันจะเขียนว่า SAMP SAM นะครับ กดคลิกเข้ามาแล้วนะครับ ให้เรานะครับผมทำการใส่ ไอ พี ทุกคน อ่า ใส่ ไอ พี Server นะครับ คืออย่างเช่นเราจะเล่นเซิร์ฟเวอร์ Hunger of Light นะครับ ก็ให้เราหา ไอ พี ของเซิร์ฟนั้นมา หรือว่าจะเล่น World of Roleplay ก็หา ไอ พี มาใส่ได้เลย วิธีการใส่ ไอ พี นะครับ ให้เราหา ไอ พี มาก่อนนะ อ่ะ ก็มันจะเป็นตัวเลขตัวเนี้ยเนี่ยประมาณเนี้ยตัวเลขนะครับ ตัวที่พี่ไอ้นี่ไว้เนี่ยเห็นปะอ่า มันจะเป็นตัวเลขประมาณนี้ ให้เราคลิกถูกตรงนี้ อ่า ลูกศรถูกเนี่ยเห็นไหมตรงเนี้ยเป็นสี่เหลี่ยมนะครับ สีส้มๆนะ ปึ๊บ จากนั้นให้เรากดวาง ปึ๊บ เป็นตัวเลขนะครับ อ่า แล้วก็กดโอเคไป แต่อันเนี้ยพี่กดไปแล้วนะครับ พี่จะไม่กดนะ อ่า อันนี้คือวิธีการใส่ ไอ พี แล้วก็วิธีการเราจะเล่นเกมนะครับ ให้เรากดเข้าไปที่ setting นะครับ นี่ตัวสีฟันเฟืองเนี่ย สีเขียวสีเหลืองนะครับ กดคลิกเข้าไปปึ๊บ อ่า หลังจากนั้นให้เราคลิกเข้ามาที่โฟลเดอร์สีเหลืองๆตรงนี้ ปั๊บ จากนั้นนะครับ ให้เข้ามาที่ desktop นะ ก็คือ desktop เนี่ย มันเป็น อ่า ไฟล์ โฟลเดอร์นะครับ โฟลเดอร์ที่เราวางตัวเกม จี ที เอ San ไว้นะครับ เพื่อนๆเอาตัวเกม จี ที เอ San วางไว้ตรงไหนก็เข้าไว้ตรงนั้นได้เลยนะครับผม อ่า โอเค นี่เข้าเดสก์ท็อปมาแล้วเราก็จะเจอกับ จี ที เอ San Andreas นะครับผม อ่า ให้เราคลิกเข้าไปที่ จี ที เอ San Andreas นะ ต้องชื่อนี้เท่านั้นนะครับผม จึงจะสามารถเข้าเล่นเกมได้นะ โอเค กดคลิกเข้าไป ปั๊บ อ่า กดเซฟ ปึ๊บ อ่า โอเคครับ หลังจากนั้นสามารถเข้าเล่นเกมได้แล้ว ให้เรากดปุ่มสีเขียวด้านซ้ายมือสุดเลยนะ มันจะเป็นแบบรูป อ่า เล่นวิดีโอนะครับผม สีเขียวนะ กดคลิกเข้าไป อ่า โอเค จากนั้นก็รอนะครับ อ่า กดสักสองที ปึ๊บ โอเค ให้เรากดสองทีนะ หรือว่าทีหนึ่งก็ได้ ถ้ามันไม่มาให้กดอีกทีหนึ่งนะครับ <laughs> ถ้ามันไม่มาให้กดอีกทีหนึ่งนะครับผม เออ ให้เรารอสักครู่หนึ่งนะครับ ตอนนี้นะ ก็ไม่มีการตัดต่ออะไรทั้งสิ้นนะครับ สำหรับ อ่า สำหรับการวิธีติดตั้งนะครับผมก็สามารถเล่นได้ตามปกติ แต่พี่จะไม่มีการแบบตัดต่อนะครับ เออ นะ ก็รอสักครู่หนึ่งนะครับ อ่า เขาเล่นเกมได้ตามปกติเลย ไมค์ก็สามารถใช้ได้นะครับผม สำหรับเซิร์ฟเวอร์ World of Roleplay นะครับ ตอนนี้อยู่ อ่าเซิร์ฟเวอร์ World of Roleplay นะครับพี่ใส่ IP ไปนะครับผมนี่ภาพก็จะเป็นแบบประมาณนี้เลยนะครับผมสวยมากเห็นปะเห็นไหมโอ้โหยังสวยอะครับดูดีนะนี่เล่นได้ตามปกติเลยนะครับผมฮะยังสวยครับนะมันก็จะแบบโทนสว่างๆหน่อยนะครับผมนะโอเคโอ้เซิร์ฟเวอร์นี้ระบบดีนะสามารถเข้ามาเล่นกันได้นะครับ ระบบดีมากๆเลยนะเดี๋ยวพี่ทิ้ง IP ไว้ให้นะครับสำหรับ World of Roleplay คนเล่นสามร้อยนะครับผมสามร้อยคนทำลายสถิติไปแล้วนะครับช่วงนี้นะอ่ะโอเคใส่รหัสก่อนนะครับอ่าโอเคครับประมาณนี้เลยเสร็จแล้วเห็นปะนี่ภายในเกมก็สามารถเล่นได้ตามปกติเลยน้ำสวยมากนะเออน้ำสวยมากนะครับแล้วก็มุมมองแบบแปลกๆด้วยนะมุมมองแบบยาวๆนะครับเออสำหรับ enb ตรงนี้มุมมองโคตรยาวเลยนะทุกคนนะมันก็จะแบบโทนสว่างๆหน่อยนะครับนะค่อนข้างสมจริงประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะ <laughs> ที่เหลือไม่ค่อยสมจริงเนี่ยครับเออนะอ่ะก็จะเป็นประมาณนี้ครับฝากน้องๆกดไลค์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้พี่ด้วยแล้วกันนะครับผมโอเคเจอกันใหม่ อี พี หน้าจ้า